สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้า วันนี้ออกจากโรงพยาบาลวันที่ 5 แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเริ่มดีขึ้นดีขึ้นแต่แรงยังไม่กลับมา วันนี้แม่ทำกับข้าวกินเองนะคะ มื้อเช้าอาจจะเช้าหน่อย9โมงพอดี ผัดผักใส่เต้าหู้ค่ะเพื่อนๆจ๋าเอาผัดกับเต้าหู้ไปผัดรวมกันไปเลยเพื่อนๆจ๋านี่ ผัดผักอาจจะดูจืดชืดหน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ดูแลสุขภาพกันไปก่อนนี่ผัดผัก แล้วก็ข้าวเปล่าร้อนๆจ้า กินคนเดียวค่ะเพื่อนๆจ๋าลูกไปโรงเรียนนะคะ ก็ไปซื้อเขามันก็แพงหน่อยก็ลองทำเอง ใส่เต้าหู้ใส่ไข่เพื่อนๆนี่ ก็ใส่เต้าหู้ใส่ไข่ผัดรวมกับผัก ก็ save ได้เราก็ save ก่อนเพราะช่วงนี้แม่ไม่ค่อยสบายนะ เดี๋ยวคุณพ่อใช้จ่าย คุณพ่อซื้อของไม่ค่อยเป็น ซื้อแบบไม่ค่อยดูราคาแล้วราคามันจะสูง แม่จะซื้อช่วงลดราคา ถ้าอยากกินเผ็ดเราก็ใส่พริกเพิ่มได้ ใส่ซอสฝาเขียวซอสปรุงรสแค่นั้นเพื่อนๆ พอมีแรงเราก็ทำเพื่อนๆนอนมากไม่ดี แต่แม่แทบจะไม่ได้นอนเลย แม่ทำงานบ้านทั้งวัน ล้างห้องน้ำ ขัดพื้น ขัดหน้าบ้าน รดน้ำต้นไม้ รีดผ้า เก็บกวาดห้อง ก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมงแม่ทำ เพราะว่าเหนื่อยเราก็นั่งพัก เดี๋ยวความดันขึ้น ล้างจาน เสื้อผ้าเมื่อก่อนรีดทีเดียวหมด เดี๋ยวนี้ต้องทยอยรีดแล้วเพื่อนๆ เพราะว่าแม่ยืนนานไม่ค่อยได้ปวดท้อง อาจจะเช้ารอบเย็นรอบอย่างเงี้ย ผัดผักใส่ไข่ใส่เต้าหู้ กินง่ายๆเพื่อนๆจ๋า กินได้2มื้อเพื่อนๆ ขอโทษค่ะ คนเราอะไรก็ไม่แน่นอนนะเพื่อนๆ แม่นึกจะป่วยก็ป่วย กลัวไปหมดเลย กลัวแบบปวดท้องปวดทุรนทุรายปวดหัวปวดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆไม่อยากให้แบบเจ็บปวดแบบทรมานอ่ะ อยากให้เรารู้ตัว เพราะว่ามันตั้งตัวไม่ติด เป็นห่วงลูกอย่างเดียวเลย ก็อร่อยดีนะคะเพื่อนๆ คุณหมอบอกว่าเราไม่รู้หรอกว่า อะไรกินแล้วให้เกิดนิ่ว เพราะว่า ในขณะที่เรา สมมติว่าเราไม่ได้เป็นนิ่วใช่ไหมเพื่อนๆ แต่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าอะไรกินแล้วไปกระตุ้นนิ่ว หรือว่าอะไรกินแล้ว ไปตกค้างเลยทำให้เป็นนิ่ว ไม่ว่าจะอาหารการกินน้ำน้ำแข็งทั่วไปที่เราใช้ชีวิตประจำวัน เราก็ไม่สามารถรู้ได้ บางทีอุลตราซาวด์ก็มองเห็นไม่ชัด เอ็กซเรย์ก็เห็นไม่ชัด พอมันได้เป็นแล้วอ่ะ1 เม็ด พอเราไปกินอะไรที่เราไม่รู้ตัวเราเป็น มันก็จะไปกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้น ทำให้เป็นมากขึ้น โรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพื่อนๆจ๋าเราก็ไม่อยากเป็น แล้วเราก็ไม่อยาก จะกินของที่มันไม่สะอาดหรือไม่ดีนะคะ คือคำถามเข้ามาในหัวแม่ร้อยแปดพันเก้าว่า คนรอบข้างถามว่าแม่กินของไม่สะอาดหรอ กินของไม่เลือกกินหรออะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่สามารถรู้ได้ เพราะของที่เรากินนะคะเพื่อนๆ เราก็ซื้อเหมือนคนทั่วไป เหมือนคนทั่วไปเลยเพื่อนๆเหรอ ร้านไหนเราดูไม่ค่อยสะอาดไม่น่ากินเราก็ไม่ได้ซื้อ แต่บางอย่างมันเจือปนในอาหารเราก็ไม่รู้ใช่ไหม เพราะเราไม่ใช่เป็นผู้ผลิต ถามว่าอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหม ก็ไม่อยากให้เกิด ในร่างกายแม่คุณหมอบอกโปรตีนสูงเกินไป ก็คือเนื้อสัตว์มากเกินไป สมมติคนเรารับห้า สมมตินะคะ คนเรารับ500แม่1,000อย่างเงี้ย แล้วก็วิตามินซีในร่างกายแม่ก็เยอะเกินไป เหมือนเรากินไปเยอะแล้วเราไม่ค่อยได้เผาผลาญอะ เผาผลาญไม่ทัน ต้องกินในปริมาณที่พอดี ถ้าเราป่วยแล้วอ่ะเพื่อนๆมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะแม่อยากให้ทุกคนอ่ะให้กำลังใจกัน ไอ้คำถามถามได้ทุกอย่างค่ะไม่ใช่ว่ามานั่งว่ากัน หาว่าซื้อของกินไม่ดีให้ลูกกินไม่ดีให้พ่อกินไม่ดีทุกคนนะคะอยากมีเงินซื้อของกินดีๆอยากกินอะไรที่มันดีๆแต่บางครั้งข้อจำกัดเรามีว่าการใช้เงินเท่านี้เท่านี้ แล้วการที่ซื้อของถูกหรือแพงไม่ใช่ว่าของสิ่งนั้นไม่ดีนะคะเพื่อนๆจ๋า เราก็ซื้อของปรุงสำเร็จตลอด แต่แม่ติดใจเพราะแม่ชอบกินน้ำแข็งแม่ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับน้ำแข็งหรือเปล่าแต่เราก็ไม่ได้โทษนะเพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมด การใช้ชีวิตประจำวัน ใครไม่เป็นไม่รู้อะค่ะ คำถามแรกที่แม่รับโทรศัพท์เลยอะแม่กำลังพักฟื้น กินของสกปรกหรือเปล่าซื้อของทำไมไม่ดู ทำไมเป็นนิ่วเยอะแยะขนาดนี้ กำลังใจคนที่กำลังป่วยกำลังคิดมากกลุ้มใจเป็นกังวลเรื่องการรักษาตัว คิดมากเรื่อง เป็นห่วงลูก คิดมากเรื่องที่ต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหันโดยที่ยังไม่ได้บอกใครเลย แล้วพอทุกคนรู้ คุณพ่อไปบอกเนี้ย โทรมาพูดจาแบบเนี้ยแล้วคนที่ให้น้ำเกลืออยู่อย่างแม่คนป่วยที่กำลังนอนให้น้ำเกลืออยู่อย่างแม่เนี่ยกำลังใจมันเสาะค่ะกำลังใจมันเสาะ มันบอบช้ำมันอ่อนแอ ไม่จริงหรอกค่ะผู้ป่วยที่เข้าโรงพยาบาลแล้วนอนเตียงแอดมิดเนี่ย จะไม่มีใครเข้มแข็ง ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาค่ะวันแรกอะทรุดทุกคนค่ะ 2-3 วันแรกเหมือนกับยังทำใจอยู่ยังมึนๆงงๆว่าเอ๊ะ ทำไมจะต้องเข้าโรงพยาบาลเลย อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับตัว รับมันให้ได้อยู่กับมันให้ได้ แต่คำถามคนที่เข้ามาวุ่นวายอะ ถามได้ค่ะถามในสิ่งที่ควรถามถามในสิ่งที่ ควรจะใช้ความคิด ควรจะใช้ความคิดว่า คนเราเนี่ยมันจะมีหรอในโลกใบนี้ไปคือซื้อของที่ไม่สะอาดและสกปรกกินอะไรประมาณนี้แม่ก็น้อยเนื้อต่ำใจ แต่พอแม่ตั้งหลักได้นะแม่จะไม่อยากพูดถึงเรื่องพวกนี้เลยมันทำให้ความดันขึ้นแล้วก็เครียด มันเครียดตรงที่ว่าถ้าคนข้างนอกที่ไม่รู้จักแม่ หรือว่าเป็นเพื่อนฝูงที่ไม่สนิทถามเนี่ย มันจะไม่โกรธไม่คิดอะไรเลยเพราะเขาไม่ใช่คนที่เราสนิทคือถามมาต่อไปก็อย่าไปถือสาแต่นี่เป็นคนแบบใกล้ชิดนะเพื่อนๆมันก็ทำให้เรารู้สึกเสียใจ ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ไปพึ่งค่าใช้จ่ายการรักษาเขานะเราใช้สิทธิประกันสังคมเราก็ไม่ได้ให้เขามาเยี่ยมไม่ได้เขามาดูแลเราเราให้พยาบาลช่วยดูแลเราเราก็ช่วยตัวเองด้วยเราก็พยายามลุกด้วยตัวเองทำอะไรด้วยตัวเองโดยที่ไม่อยากเป็นภาระใครแต่ที่เราห่วงเราห่วงแค่ลูกสาวเราคนเดียวแค่นั้น คนที่พูดแล้วไม่คิดเนี่ยมีเยอะแล้วหรือว่าที่คิดได้แต่อยากจะพูดให้คนอื่นช้ำใจหรือบอกช้ำก็มีเยอะเพื่อนๆก็ประมาณนี้แม่ก็เสียใจแต่ตอนนี้แม่ฮึดสู้แล้ว เมื่อวานแม่ตั้งแต่แม่ออกจากโรงพยาบาลมาแม่ก็อดทนนะเจ็บท้องแค่ไหน ที่ใส่ท่อค้ำไตอ่ะแม่ก็ไปรับลูกที่โรงเรียนทุกวันนะพยายามสอนลูกให้ขึ้นรถสองแถวแล้วก็ดูทางว่าถึงบ้านแล้วก็ถึงทางก็เตรียมเงินเตรียมอะไรสอนเขาให้สะพายกระเป๋าจะได้ไม่ล้มเพราะว่าเขาจะมีกระเป๋าสะพายใช่ไหมคะเพื่อนๆแล้วก็มีกระเป๋าถือข้างเพราะว่า ถ้าเขาเอาไม่สะพายกระเป๋าแล้วถือเนี่ยอีกมือไหนจะจับราวขึ้นสองแถวอีกมือไหนจะกดออดมันก็ พลุงพลังสามารถตกรถได้ในขณะที่รถกำลังสตาร์ทเพราะว่าแม่เห็นเด็กตกรถมา2 ครั้งแล้วเห็นกับตาตัวเองลูกสาวแม่ก็เห็น แม่ก็ต้องให้ลูกอะฝึกสะพายกระเป๋า หนักก็ต้องสะพายแล้วก็ถือ กระเป๋าอีกใบหนึ่งคือใส่พวกกระบอกมาบอกน้ำของเขา เพราะกระเป๋าที่สะพายมันแน่นแล้ว ค่ะแล้วเขาจะได้ไว้ที่ข้อมือแล้วจะได้มีมือที่ถือเนี่ยจับเหล็กขึ้นรถสองแถว แล้วก็หาที่นั่งถ้าไม่มีที่นั่งก็จะได้ยืนได้แบบสะดวกสบายเพราะเราสะพายกระเป๋าแล้วเราก็ยืนได้จับสองแถวอีกมือหนึ่งแล้วให้เตรียมเงินไว้สำหรับจ่ายค่าสองแถวเลยไม่ให้ไปหยิบข้างล่างเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้าเดี๋ยวรถเขาจะไปประมาณนั้นแม่ก็สอนให้ลูกดูทางดูทางแต่ มันก็ต้องใช้เวลาเพราะเด็กไม่เคยค่ะมันบ้านเราไม่ได้อยู่ใกล้เหมือนเมื่อก่อนแล้วที่แม่เช่าอยู่ใกล้ๆโรงเรียนตอนนี้เรามาซื้อไกลไปแล้วออกนอกเขตไปแล้ว เราก็ต้องคอยดูแลลูกเราถ้าเกิดอะไรขึ้นในขณะที่เราป่วยอยู่แล้วลูกเราป่วยใครจะดูแลกัน ทุกอย่างมันต้องค่อยๆเป็นค่อยไป1 2 3ไม่ใช่คุณเก่งเลย10อาจจะมีเด็กที่เก่งเลยโอเคเก่งมากเก่งเลยอันนั้นคือพรสวรรค์ของเด็กเขาแต่ลูกแม่ค่อนข้างจะช้าทำอะไรใจเย็นเพราะเราอะสอนให้เขาเรียบร้อย ประมาณนั้นแต่เราก็คอยเร่งคอยกระตุ้นตลอดนะคะเด็กคนเราไม่เหมือนกันในโลกนี้ไม่เหมือนกันครับความคิดความอ่านทัศนคติไม่เหมือนกันไม่งั้นก็ คนเป็นใหญ่เป็นโตกันครับไม่ไปหมดแล้ว แม่ก็พยายามสอนเขาทุกวันนี้สอนอยู่แล้วเดี๋ยวก็จะรอจังหวะปล่อยเขากลับบ้านเองครั้ง 2-3 ครั้งเขาจะได้ชินแต่ในขณะที่เขากลับบ้านเองแม่ก็ต้องสะกดรอยตามดูก่อนเพราะหนึ่งการลูกแม่ก้าวสองแถวเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ตรงที่ว่าเด็กก้าวขึ้นสองแถวแล้วรถมันแน่นสองแถวเขามองไม่เห็นด้านหลัง เขาใช้ความรู้สึกของเขาอะสตาร์ทรถออกเลยเด็กก้าวได้ขาเดียวเด็กผู้ชายใส่แว่น คางกระแทกบันไดแล้วรถลากไปเลย ดีนะมีตำรวจจราจรอยู่เหตุการณ์ที่หนึ่งแล้วนะในกรณีที่รถแน่น อันนี้คือขาขึ้นนะและที่แม่ขาลงแม่เห็นหน้าโรงเรียนลูกสาวแม่เลย เด็กกำลังจะกดรถลง รถกดลงนะคะมีกดลงประมาณ3คนแต่ไปจ่ายตังค์แล้ว2คนอีกคนนึงอยู่ข้างในยังลงมาไม่สุดเพิ่งก้าวขาลงได้ขาเดียวอ่ะรถก็คิดว่าคนลงแค่2คนใช่ไหมคะก็ขับไปเลยค่ะอีกคนนึงก็ลากขาอันนี้จะเจ็บหนักหน่อย คนที่ล้มข้างหน้า ก็หนักตรงขาอันนี้เจ็บหนักเลยค่ะเพราะว่าก้าวได้ขาเดียวขาเดียวไปพาดอยู่ที่บันไดรถแล้วหน้าก็ขมำกระแทกพื้นเลยแม่ก็ไปช่วยกันจับ อันนี้มัน2กรณี คือกรณีขาขึ้นคนขับรถคิดว่าขึ้นหมดแล้วพอรถมันแน่นมันนักเรียนบังไม่เห็นกระจกหลังใช่ไหมคะเขาก็รีบออกไปพอออกไปเด็กยังก้าวสองขาไม่ครบอีกขานึงลากอยู่หน้ากระแทกบันไดอันนี้กรณีขาขึ้นนะคะเด็กผู้ชายที่แม่เจอ ส่วนเด็กผู้หญิงขาลงมีลง3คนอีก2คนไปจ่ายตังค์แล้วคนที่3เนี่ยเขาจะลงช้าเพราะเขาอยู่ข้างในสุด รถ2แถวก็คิดว่ามีแค่2คนเห็นจ่ายตังค์หมดแล้วก็ขับไปเลยพอขับไปเสร็จ เด็กกำลังก้าวขาลงได้ขาเดียวล้มเลยจ้ะเพื่อนๆหน้ากระแทกแม่ก็ไปช่วยกันเก็บมันกรณีนี้แม่ก็เป็นห่วงลูกแม่เรามีสิทธิ์ห่วงลูกเรามีสิทธิ์รักลูกเราไม่ผิดค่ะทุกอย่างมันต้องมีการเริ่มต้นค่อยๆสอนคุณจะเร่งอะไรนักหนาบางทีเด็กอะความกล้าหาญมันไม่เท่ากันเพื่อนๆเด็กความกล้าหาญมันไม่เท่ากัน ประมาณนั้นแม่ก็โดนคนในครอบครัวว่าเลี้ยงลูกไม่ฉลาดเลี้ยงลูกช้า แต่ถ้าแม่ย้อนก็ผิดอีกอะ ใช่ไหมผู้หลักผู้ใหญ่อยู่มากกว่าแม่เตือน ถ้าแม่ย้อนก็ผิดอีกอะ ตัวอย่างที่ดีอะเราต้องทำให้ได้ดีให้เขาเห็นก่อนค่อยมาว่าคนอื่นเขาถ้ายังทำไม่ได้ไม่ต้องสอนคนอื่นเขาลูกเขามีพ่อมีแม่อยู่ก็ให้พ่อแม่เขาสอนถ้าวันไหนไม่มีพ่อมีแม่คุณก็สอนไปก็แค่นั้นเอง ไม่ต้องว่าให้บอบช้ำไม่ต้องว่าให้เกิดการแตกหักอะไรกันนะคะไม่ชอบกันก็ไม่ต้องคุยกันไม่ชอบกันก็ไม่ต้องติดต่อกันแค่นั้นเองนะ แม่ก็อยู่ของแม่แบบนี้คนเราแม่เกิดมาจนแต่แม่ก็มีศักดิ์ศรีมีความเป็นคน ไม่เคยเอาเปรียบใครไม่เคยว่าใครไม่อยากจะยุ่งกับใครอยากอยู่เงียบๆสงบสงบแต่ไม่ใช่ว่าคุณมีมากกว่าหน่อยนึงคุณจะมาเหยียบย่ำหรือข่มเหงความรู้สึกแม่ก็ไม่ยอมเหมือนกัน คนประเภทนี้มีเยอะนะคะเพื่อนๆมีเยอะมาก เจอกับตัวมาแล้วเมื่อก่อนไม่เคยเชื่อค่ะแต่เจอกับตัวมาแล้ว ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างก็มีเยอะค่ะเพื่อนๆเราก็ไม่รู้ว่าเราไปทำไม่ถูกใจเขายังไงแต่ถ้าลองเรารวยสิเพื่อนๆต่อให้เราทำผิดเนี่ยยังต้องถูกเลยอะ แม่ก็อึดอัดใจหลายอย่างตอนนี้แม่ก็ป่วยพยายาม ทำตัวให้เข้มแข็งเจ็บก็ต้องอดทนแม่ก็ต้องประคองลูกแม่ไปให้ได้สงสารเขาเราไม่มีเงินไม่มีทรัพย์สมบัติให้เขาเรามีเขาคนเดียว ก็ไม่ได้มีใครมาใส่ใจอะไรมากมายเราก็เลี้ยงเท่าที่เราอยู่กัน3คนพ่อแม่ลูกเราก็ต้องให้ความรักความสุขกับเขา แล้วก็ให้รู้จักลำบากบ้างสบายบ้างเป็นบางครั้งบางคราวเท่าที่เราจะทำได้นะคะวันไหนเขาไม่มีเราแล้วเขาก็เคว้งคว้างไม่มีใครค่ะเพราะขนาดป่วยเข้าโรงพยาบาลลูกแม่ยังไม่มีใครมาเยี่ยมเลย17วันพักฟื้นที่บ้านอีก10วันเป็น27วัน แม่ก็ไม่ได้มีใครมาเยี่ยมเพื่อนๆมีแค่คุณพ่อกับลูกมาดู แล้วก็ให้กลับเพราะไม่อยากให้อยู่นานเดี๋ยวติดเชื้อโรคแล้วจะพากันป่วยแล้วไม่มีใครดูแลใครเราก็อยู่กันแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆแล้วแต่คนรอบข้างจะคิดยังไงแม่ก็ไม่ได้สนนะเพราะทุกวันนี้เราก็ต้องรักตัวเราเองเนาะ ใครจะอ้างเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เขาอันนั้นก็คือส่วนตัวเขาเราไม่ยุ่ง แม่ก็กินไม่ลงแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวกินยาต่อเดี๋ยวความดันขึ้นแม่พยายามไม่อยากเป็นความดันอยากมีความสุขอยากอยู่กับลูกไปนานๆค่ะเพื่อนๆจ๋าฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าอาการไม่ค่อยดีรีบไปพบแพทย์ไปหาคุณหมอนะ หาครั้งแรกไม่เจอก็ไปหาซ้ำนะเพื่อนๆจ๋าบางที มันอาจจะไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรหรือว่าเราจะอาจจะไม่ได้เป็นอะไรก็ได้นะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มลาไปก่อนนะคะ เมื่อกี้เศร้าเลยเพื่อนๆเครียดแต่ก็ดีขึ้นเยอะแล้วมีคนรอบข้างให้กำลังใจเยอะ มีคนผู้ปกครองที่โรงเรียนลูก แลกเปลี่ยนความคิดให้กำลังใจเยอะแล้วก็มีป้าที่นับถือ 2-3 คนแถวดอนเมืองก็ให้กำลังใจแม่เยอะแม่ก็สู้ค่ะเพื่อนๆจ๋า ในโลกนี้ก็ไม่ได้มีคนเกลียดเราอย่างเดียวเนาะก็มีคนรักเราเหมือนกันค่ะ